หิมะตกมาเฉยเลยทุกคนหิมะตก ฝนตกหิมะตกเฉย ก็ลุกเดี๋ยวไปเอาน้ำ เอาน้ำได้เหรอ
Ja.
อ๋อ
Milkshake.
เอามิลเชคเหรอ
Yeah.
เอาไปไว้
Aha.
อะไรอ่ะ ไม่เหมือนกันเหรอ แม่ไม่ได้กินอยู่บ่กินเอ้ย ไม่ทราบเหตุ
อะไรมะ
อ่ะนี่อะไรอ่ะ
Any gusta ma.
สิบโครนทุกคน สิบโครน นี่มันอยู่ฝั่งนี้ ไม่ต้องเอาเย็นหรอก
ไม่เอาค่ะ
สาม
ค่ะ
เอาห้าเอาสิบก็เอาไปที่จ่ายเองก็
เอาแปดสิมั้ง ไม่รู้
จะเอาไปฝากเพื่อนหรือ
Nej, den är bara
ก็ท้าฟอร์เชลลี่สิ
Så.
วอลลี่เหรอ
ไม่มีหก
ไม่เขาให้เอาเท่าไหร่กี่
ไปกันต่อที่ร้าน หนึ่งห้าเจ็ด นะทุกคนเป็นร้านเสื้อผ้าถูกๆ เนื้อผ้าเขาก็ ดีโอเคเลยนะอเล็กเขาอยากได้กางเกง แล้วก็ถามน้องว่าสีเขียวเป็นไง เพราะว่าเขามีสีน้ำเงินแล้ว เขามีสีครีมแล้ว ทีนี้เขาหยิบสีขาวมา แล้วก็สีเขียวมา น้องเขาบอกว่าไม่เอาสีเขียวอเล็กเขาก็เถียงน้องเอานะทุกคนสรุปว่าเขาได้หรือไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ เสื้อตัวนี้เขาก็แบบว่ามันมีหลากหลายสีเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีขาวดำอย่างอเล็กใส่เนี่ยเอ่อลองเนี่ยก็คือเป็นสีขาวดำแล้วก็ เอ่อจะมีสีครีมขาวแล้วก็สีเขียวออกเขียวนิดนึงแล้วก็ขาวอะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ช่วงนี้เด็กฝรั่งวัยรุ่นซื้อเสื้อแบบเสื้อผ้าแบบนี้เยอะมากเพราะอากาศมันเริ่มร้อนแล้ว แล้วเขาก็หาเสื้อผ้าแบบสบายๆใส่เด็กวัยรุ่นเข้าร้านหนึ่งห้าเจ็ดเยอะมากเพราะเป็นเสื้อผ้าที่แบบจับต้องได้ไม่แพงมาก แล้วก็เนื้อผ้าดีใช้ได้ อย่างเสื้อเนี่ยตัวละ ร้อยหนึ่งหรือเปล่าหนึ่งหรือเท่าไหร่นี่แหละ
อันนี้คือกางเกงที่หยองได้ซื้อเมื่อวานนะ น้องไม่ให้เอาสีนี้ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม
ใช่
ใช่ แต่ว่าก็สวยดี
อืม
ขนาดไซส์ S แล้วยังต้องแบบ มัดอย่างแน่นเลยเนาะหยองแต่ว่าไม่มี
ครับ
เอ็กซ์ เอส นะ
ไม่มี
ไม่มี เสื้อตัวนี้ก็ซื้อเมื่อวานเออเมื่อวานหยองก็ใช้ตังค์จ้ะทุกคน เออ หยองก็ใช้ตังค์ เข้ากันไป หยองบอกมันเหมือนอะไรนะ
ที่ฉันโต๊ะ
<laughs> ไอ้ที่ไอ้ที่ผ้าเช็ดโต๊ะของแม่อะ <laughs> ไม่เหมือนอ่ะวัยรุ่นก็ใส่อย่างนี้อะครับ
อู้ นี่
อืม
อู้
อืม
ชอบจัง
เหรอจะเปิดเปิดไปอย่างนั้นเหรอ
Ja.
กระดุมอะนะ เอาขึ้นออกดิเอ้ย ถ้าจะเปิดก็เปิดประมาณนี้ เหรอไม่ใส่ข้างในเหรอ
ไม่
อากาศมันไม่ได้หนาวมากนะ
ได้ไม่ร้อน
ไหนให้ดูก่อน เออ เออวัยรุ่นก็ใส่อย่างนี้จริงๆนะเยอะมากเด็กฝรั่งใส่เยอะมากแบบ
อือฮึ ครับ
เออแล้วหาซื้อง่ายมากด้วย
ครับไม่ต้องตัดตัวนี้ออก Alltså det klö...
นะ
Det sticker.
ไม่ไม่ต้องตัด
Men det, alltså det sticker i ryggen.
ฟอเซ อืม
Vänta, här Daniel. Jo, det.
Vad sa du? Varför? Ah, jag måste. Blir det?
Det var så.
Okej.
Jag köper för fyrahundra, jag ska för fyrahundra.
Okej. Ingen. ทำอกไก่บาร์บีคิวจ้ะ หมักวันนี้ไม่มีสูตรนะ
ตอนแรกอบหนึ่งร้อยหกสิบองศาใช่ไหมทุกคน ตอนแรกอบประมาณนั้น เสร็จแล้วเนี่ย เราจะเพิ่มความร้อนเป็นร้อยแปดสิบ สักสิบนาที ประมาณนี้ จ้าทุกคน อกไก่บาร์บีคิวผักต้มทั้งหลาย แล้วมีซอส ทางนี้มี มันบดด้วยจ้าทุกคน ไปจัดจานกัน อีกไหม
อืม ครับ
ของแม่แค่นี้ แค่รสต้มนะ เอาข้าวให้น้อง บีทรูท บีทรูทนี่กินกันสองคน แม่กับ แม่กับอเล็ก อุ้ย เดี๋ยวอเล็กกลับมากินด้วย ไม่เป็นไร เอาแครอทไป วิ่งหนี เขียบ แม่เอาชิ้นเล็ก
อืม อืม
ของแม่นะ โอ๊ยร้อน ราดผักปะ
มัน กินเลยค่ะ ซอส ทุกคนทักทายกันกินข้าวแลงจ้ะ อันนี้ก็แบ่งให้เล็ก เอ่อ ให้เล็กกินตอนกลับมานี่ห่อจ้ะ ส่วนอันนี้กินจ้ะ กินอยู่บ้าน
อืม
โอเคไหม
อืม
จิ้มซอสหรือเปล่า
จิ้ม
เออ จ้ะทุกคน ผัก
อืม อร่อยมาก
บาร์บีคิวอะ ชิมไก่ยัง ชิมแล้วเนาะ
สามชิ้น
สามชิ้นแล้ว อืม หั่นหั่นอีก ครึ่งชิ้นไง ไปเรียนเป็นไงอะมีสอบหรือปะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีสอบ สอบอะไรอะ
English.
English ผ่านอยู่แล้วเรียน English แมทธิวเก่ง English อืม
เก้าโมงเช้า
อืม
พรุ่งนี้
เหรอ เก้าโมงเช้า ก็ไม่ได้ไปซ้อมมาดิ อืม เอาโรงเรียนก่อน ซ้อม ซ้อมไม่ซ้อมก็ไม่เป็นไร
อืม
ไปโรงเรียนก่อน
อืม
เฮ้ย ชิมไก่ดูสิสุกไหม สุกไหมไก่
สุก
อืม มันบด อืม
อร่อยอยู่
ไม่ใช่อาหารสุขภาพหรอก มีแต่ซอส อืม
กินไปทุกคน อาหารฝรั่ง
อืม จานนี้มันเข้ากันหมดเนาะ
อืม
มันอร่อยทุกอย่าง เสียดายที่แมทธิวเขาไม่ชอบบีทรูททุกคน มันจะออกหวานๆนิดนึง
อืม
อืม คำหนึ่ง มันสุกไหมลูก
มันสุก
อืม
อืม
นานแล้วไม่ได้กินเนาะ
อืม
พูดถึงไก่บาร์บีคิวนะ
นานอยู่
ทุกคนได้อะไรทานข้าว บ้านเราหากับข้าวง่ายเนาะ บ้านเราอะ แล้วมีอะไรที่แบบแปลกใหม่เยอะมากจนเราไม่รู้จักนะ เราแบบ เราโง่ไปเลยอะเราอยู่เมืองนอกเราโง่ไปเลยอะ มีอาหารแบบ อือหือมันเยอะแยะไปหมดแบบ ดัดแปลงกันอะ
ดัดแปลง
ถ้าเรากลับไทยนะ เราไม่รู้เลยอะว่า อาหารนี้มันคืออะไร <laughs> เราเป็นคนแบบโง่เลยแหละ
อืม
คนไทยอาหารเยอะมาก
ให้เลยทุกคน
เก็บลองลองชิมบีทรูทกับซอสนะอ่ะให้ชิม
ไม่รู้กินอยู่แต่ว่า
ไม่ได้ชอบ
มันไม่มีรสชาติอะไร
มันไม่มีมันอร่อยแต่แต่ มันหอม เมื่อก่อนแม่ไม่ชอบกลิ่นมัน แต่ตอนนี้กินกินแล้วก็รู้สึกว่า เออ
เฮ้ย
อร่อยดิ
อืม
ทางผลกินบ่หมดละปวดท้องเข้าห้องน้ำ <laughs> ข่อยก็อิ่มแล้วพี่น้อง นี่ก็เอาไว้ให้อเล็กจ้ะ ห่อข้าวแล้วก็ไว้กิน เออ ทุกคน เดี๋ยวก็ไปเก็บถ้วยเก็บซ้ำล่างนะจ๊ะทุกคนจ้า อาบน้ำแล้วปะ เก็บ อาบน้ำแล้วปะเกิดไปเนี่ย อาบเกิดไปเนี่ยเย็นตีน